เช้าวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและภริยาเข้าร่วมพิธีเปิดการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 25 อย่างเป็นทางการ ณ ห้อง Jade Hall ศูนย์การประชุม International Conference Center กรุงเนปิดอร์เมียนมา พลเอกประยุทธ์ร่วมกับผู้นำอาเซียนอีก 9 ชาติ พร้อมด้วยเลขาธิการอาเซียน โดยมีนายเต็งเส่งประธานาธิบดีสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาเป็นประธานการประชุมโดยการทบทวนพัฒนาการการสร้างประชาคมอาเซียน ให้นโยบายเกี่ยวกับการจัดทำวิสัยทัศน์ประชาคมอาเซียน ภายหลังปี 2558 และผลักดันประเด็นความร่วมมือที่เป็นผลประโยชน์ร่วมกัน ตลอดจนแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นระดับภูมิภาคและระหว่างประเทศที่สำคัญ โดยในที่ประชุมพลเอกประยุทธ์แสดงความชื่นชมการทำหน้าที่ประธานอาเซียนของเมียนมาและแสดงความยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวอาเซียน และขอบคุณประเทศสมาชิกอาเซียนที่เข้าใจต่อสถานการณ์การเมืองในประเทศไทยในช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา และยืนยันว่าไทยยังคงให้ความสำคัญต่ออาเซียน ในปี 2558 อาเซียนควรให้ความสำคัญกับประเด็นเร่งด่วนที่ควรดำเนินการให้เกิดผล 4 ประการได้แก่ 1. ส่งเสริมความเชื่อมโยงระหว่างประเทศสมาชิก เพื่อเป็นการสนับสนุนการเป็นประชาคมอาเซียน 2. อาเซียนต้องมีความพร้อมในการรับมือกับปัญหาข้ามชาติมากขึ้น ให้แล้วเสร็จในปี 2558 เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหานี้อย่างรอบด้าน 3. การประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปกซึ่งมีหัวข้อสำคัญคือการรวมกลุ่มเศรษฐกิจและเปิดเสรีทางการค้าในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก อาเซียนควรเร่งการเจรจาความตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจระดับภูมิภาคให้แล้วเสร็จในปี 2558 4. ครบรอบ 4 ปีสึนามิ และที่ผ่านมาเห็นได้ว่าภูมิภาคอาเซียนมีความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติมาก อาเซียนต้องร่วมมือกันรับมือภัยพิบัติเพื่อไม่ให้กระทบต่อเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของประชาชนในภูมิภาค นายกรัฐมนตรีเห็นว่าการสร้างประชาคมอาเซียนเป็นกระบวนการต่อเนื่อง อาเซียนต้องแสดงท่าทีร่วมกันในเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนอกภูมิภาค ที่จะมีผลกระทบต่ออาเซียน อาทิ ปัญหาความรุนแรงในภูมิภาคต่างๆ รวมทั้งตะวันออกกลาง ปัญหาโรคระบาด และปัญหาในภูมิภาค ทั้งนี้ Nation TV โดยเทพชัยยอง เกาะติดการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งนี้อย่างใกล้ชิด ติดตามความคืบหน้าได้ทุกช่วงเวลาข่าวทาง Nation TV